เพราะเห็นบอกว่าเป็นบ่อยจนเพื่อน
ใช่เป็นบ่อยมาก
สงสัย
เป็นจนแบบเดินไม่ได้คือแข็งไปหมดด้านหลังอะต้องให้แฟนพาไปฉีดยา
มันเริ่มจากยังไง มันเริ่มจาก
เริ่มจากปวดปวดเบ้าตาปวดตรงเนี้ย
อ๋อ นี่นี่ลงมาถึงเบ้าตาได้
ค่ะแล้วปวดแล้วก็ปวดตุ๊บตุ๊บมาจนถึงแบบอากาศร้อนก็เป็น
แต่จะเริ่มแถวเบ้าตา
ใช่
แล้วมันปวดไปจนถึงตรงไหนฮะ
ปวดปวดตาเบ้าตาแล้วก็จะเริ่มมาหลังแล้วก็สะบักลงมาบางที
แล้วรุนแรงถึงฮะ
ก็ถือว่าแข็งไปทั้งตัวก็คือแข็งคือก้มไม่ได้เลย
อ๋อ
มีคลื่นไส้อาเจียนหรือเปล่าฮะ
ตึงไปหมด มีมีคลื่นไส้อาเจียนด้วย
หมายถึงว่ามันจะ
ก็คือบ้านหมุน
ไปจนถึงระบบกล้ามเนื้อที่แบบคอแข็งอย่างนี้เลยเหรออาจารย์
ค่าย ค่ะ
ไปได้ฮะมีบ้านหมุนด้วย
อืม
มีบ้านหมุนด้วยค่ะ
อืม
แล้วเป็นมีเป็นวันหนึ่งกี่ครั้งหรือว่าเป็นแล้ว
วันหนึ่งไม่หมายถึงว่าวันหนึ่งก็มันก็
เฉลี่ยที่เป็น
เป็นบ่อยมากช่วงช่วงช่วงนั้นจะประมาณ
อันหนึ่งอาทิตย์เป็นกี่วัน
อ่าประมาณสองถึงสามครั้ง
เป็นหนึ่งถึงสองเออสองถึงสามครั้ง
แต่ไม่ได้เป็นถึงขนาดว่าเป็นเยอะแต่ว่าเป็นก็ปวดไมเกรนไมเกรนอยู่ปวดไมเกรนปวดหัวตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วก็เวียนแล้วก็ปวดแต่ไม่ถึงขนาดถึง
เออ แล้วบรรเทาด้วยอะไร
ยาไมเกรน
มียาไมเกรน
ค่ะต้องไปหาหมอ
ซึ่งต้องถามอาจารย์นภัยว่ายาไมเกรนเนี่ยทานได้บ่อยไหมครับคือผมไม่มีความรู้ว่าถ้าอย่างพาราเซตามอลก็ทานทั่วไป
คือ คือปกติไมเกรนมันไม่ได้เป็นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็เวลาเป็นเนี่ยมันอาจจะประมาณบางคนอาจจะชั่วโมงเดียวบางคนเอาสามถึงห้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นนานไหมคะ
เป็นทั้งวันนะคะ
เป็นทั้งวันค่ะบางรายก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
เพราะกินแล้วพอปล่อย ถ้าไม่ทานไมเกรนก็จะอาเจียน
ค่ะทีนี้เนื่องจากเราไม่ได้กินเป็นประจำทุกวันนะฮะเราจะกินเฉพาะในช่วงที่
ปวด
เราเอ่อไมเกรนเป็นไมเกรนเพราะฉะนั้นอันตรายก็จะไม่เยอะเหมือนกับยาแก้อักเสบแบบปวดคอปวดข้อเข่าพวกนี้อาจจะต้องกินวันละหลายหนด้วยแล้วก็กินติดต่อเนื่องอะไรอันนั้นนั้นมันจะอันตรายมากกว่าทีนี้ยาไมเกรนมันก็มีหลายอย่างเนาะบางอย่างก็เป็นยาป้องกัน
อืม อ๋อ ครับ ครับ
ป้องกันก็คือไปป้องกันไม่ให้เกิดหลอดเลือดตีบตัวก่อนเพราะมันสตาร์ทมันเริ่มต้นจากตรงนั้น
อืม จากหดก่อนอ่า
ฮะ ก็อันนี้เป็นยาป้องกันและยาอีกอันหนึ่งก็คือยาที่ไปรักษาก็คือทำให้หลอดเลือดที่มันขยายน่ะตีบลงมา
ครับ อ่าฮะ
สู่ปกติ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับหมอ
ก็ขึ้นอยู่กับหมอคือโดยปกติเนี่ยถ้านานๆเป็นไมเกรนทีหนึ่ง
ครับ
เขาก็จะไม่ใช้ยาสำหรับป้องกันแต่คนที่เป็นบ่อยๆเนี่ยหมอจะให้ยาป้องกันมากินเป็นประจำ
อืม เคยเคยนึกหาวิธีอะไรไหมหรือกินอะไรไหมที่มันจะทำให้หายไปเลยอะไอ้ไมเกรนเนี่ย
เคย
แล้วลองดูยังครับ
ไม่เคยลองแต่พอวันนั้นไปไปขับเรียนขับรถไปเห็นป้ายโฆษณาค่ะ
อืม อือหือ
ก็เลยลองโทรหาพี่เขา แล้วก็เดินเข้าไปที่ศูนย์ที่ชลบุรี
สนใจลองเข้าไปศึกษาดูอ่าฮะแล้วคุณทำไงฮะ
ก็ซื้อมากินแล้วถามว่าอันไหนตัวที่ทำให้ไม่ปวดไมเกรน
ครับ อืม
เขาบอกว่าตัวนี้ก็เลยซื้อมาลองกินดู
กินสูตรสี
เขียว
สีเขียว
ค่ะ
เช้ากี่เม็ดฮะ
ครั้งแรกเขาให้ทานเช้าสองเย็นสองก่อนสามวันแรก
อืม
อ่าค่ะแล้วตอนนี้ก็ทานเช้าเม็ดเย็นเม็ด
เช้าเม็ดเย็นเม็ดแล้วเอ่อตอนแรกทำไมเป็นสองเม็ดตอนหลังทำไมมาเป็นหนึ่งเม็ดครับแล้วมัน
ค่ะ
คือ
ไอ้สองเม็ดแรกเข้าไปทำอะไรกับไมเกรนบ้างครับอาจารย์พิเชษฐ์
คือ สองเม็ด สองสองต่อวันสามวันแรกแล้วหายแล้วหายไหมครับดีขึ้นไหมครับ
สองสอง
ดีขึ้นเพราะว่าประมาณเขาถามว่าท้องว่างไหมบอกว่าท้องว่างตอนนี้หนูปวดหัวมากเลยทำไงก็ได้ให้หายให้หนูหายปวดหัว
อืม
กินเลยเหรอ
กินเลย
แล้ว
ก็คือมันปวดมากไงพี่ ก็ไม่รู้อะอะไรที่มันทำให้หายก็เอาเลย
อืม
ครับแล้วเป็นไงฮะ
ก็ดีขึ้นประมาณประมาณสองสามชั่วโมงเรียนขับรถเสร็จก็รู้สึกว่ามันโบมันโล่งไปเลยปิ้งขึ้นมาเลย
วันแรก
อืมอืม
ไงคะก็คือโล่งขึ้น
เออ
ครับแล้วสามวันก็ก็ลดลงไปได้
อาจารย์ใส่อะไรลงไปฮะ
ใช่
วันนี้คุณบังออนทานมาปี
<laughs> ปี ปีกับสองเดือนได้ค่ะ
ปีกับสองเดือน
เพราะว่า
ไมเกรนถามหามากน้อยแค่ไหนฮะหลังจากทาน
ตอนนี้ไม่ ไม่ค่อยเป็นไม่เป็นแล้ว
เฮ้ย จริงอ่ะ
จริง
ไม่เครียดไม่ปวด
ถามว่าเครียดไหมก็คือเครียดมันก็เครียดบ้างอดอดเข้าอดนอนก็มีบ้างแต่มันไม่ปวดเหมือนถึงขนาดว่าเป็นเยอะไงคะ
นอนน้อยเหมือนเดิมไหม เออ อ๋อเรียกว่า
ถ้าเกิดเรารู้สึกปวดขึ้นมาเงี้ยเราก็เอาบิมเข้ามากิน
ครับ
ห่างยาห่างยา
กินบิม
เดี๋ยว
ไมเกรนไปนานเลยสิ
ไม่ได้ทานแล้วค่ะประมาณปีห้นึ่งละ
โอ
ครับ
อ่าขอบคุณคุณบังออนครับ